พระกำแพงหน้าอิฐ ทุ่งเศรษฐี จังหวัดกำแพงเพชร สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระที่ได้ชื่อว่าหาหายากนะครับ ขึ้นจากกรุน้อยอีกองค์หนึ่งนะครับ คือเป็นพระพิมพ์กำแพงหน้าอิฐ นะครับ ที่เรียกว่ากำแพงหน้าอิฐเนี่ยก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะว่ารูปทรงเขาเหมือนเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนอิฐนะครับ เหมือนอิฐมอญ นะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยขนาดเล็กเท่าพระเครื่องนะครับเขาเรียกกันกำแพงหน้าอิฐ นะครับ แล้วก็แกะเป็นรูปของศิลปะนูนต่ำนะครับ แกะลงไป คือตัวพระจะจมลงไปนะครับ จมลงไปจากพื้นพื้นพระนะครับ เป็นพุทธลักษณะ ประธานพรนะครับ ยืนประธานพร พระพิมพ์นี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากพระ ทุ่งเศรษฐี พิมพ์อื่นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็น รูปลักษณ์เนี่ย พิมพ์อื่นๆเนี่ยจะเป็น จะเป็นกลีบบัวบ้าง เป็นปั้นเป็นกลมๆบ้างนะครับ เป็นเม็ดน้อยหน่าบ้าง เป็น เม็ดมะลื่นบ้างอะไรบ้าง เม็ดมะเคล็ดนะครับ แต่อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นนะครับ เป็นพิมพ์เดียวที่ขึ้นมาเป็น อ องค์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ลองชมดูนะครับ เป็นพระ เนื้อดินกำแพงเพชรนะครับ เนื้อดินทุ่งเศรษฐีนะครับ จะมีว่านดอกมะขามนะครับ ว่านดอกมะขามคือพวกสีส้มๆเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นว่านดอกมะขามกันนะครับ พระ สำหรับกำแพงหน้าอิฐองค์นี้นะครับ ก็มีการ เจ้าของเดิมก็น่าจะมีการล้างขัดนะครับทำให้ผิวเปิดหมดเลยนะครับ ผิวเปิดจน เม็ดแร่ในในเนื้อพระลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมาบางองค์ก็บางชิ้นก็หลุดไปนะครับ เป็นหลุมนะครับ เม็ดแร่จะจะลอยขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าผิวเปิดหมดแล้ว นะครับ แต่ก็ยังเป็นยังเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ แม้กระทั่งเขาล้างหรือเขาใช้มายังไงนะครับ ธรรมชาติของพระกรุก็ยังหลงเหลืออยู่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พระจะเป็น แม่พิมพ์แกะออกมาค่อนข้างจะ ถึงเป็นนูนต่ำนะครับ แต่ว่าลึกนะครับ ลึกแกะลงไปลึกเหมือนกันนะครับ ลึกลงไปมิลมิลครึ่งได้นะครับ มิลครึ่งถึงสองมิลนะครับ จากพื้น จากพื้น องค์พระนะครับ นะครับมีมิตินะครับพระมีมิติ เกศนะครับพระพักตร์นะครับ พระกันนะครับหูสองข้างชัดเจนองค์ที่สวยๆนี่จะจะชัดกว่านี้มากนะครับ องค์นี้ขนาดไม่สวยก็ยังดูมีเสน่ห์นะครับ เป็น เป็นพิมพ์ประธานพรนะครับ พระกำแพงเพชรที่เป็นพิมพ์ประธานพรมีไม่ แทบจะไม่มีเลยนะครับมีมีลีลา นะครับมีเปิดโลกขึ้นมาเยอะประธานประธานพรนี่จะไม่ค่อยเห็น นะครับ แต่ถ้าเป็นยุคลพบุรีเนี่ยพระร่วงเนี่ย ส่วนใหญ่ จะยืนและประทานพรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ ยังมีศิลปะลพบุรี มีอิทธิพลอยู่ค่อนข้างสูงนะครับเป็นพิมพ์ประทานพร นะครับยืนนะครับ มือขวายกมือซ้ายทิ้งดิ่งลงไปนะครับ นะครับ สบง แล้วก็เท้าก็จะยืนตรงนะครับโด่เท้าโด่นะครับเท้าโด่ เป็นพระที่ขนาดกำลังน่ารักทีเดียวนะครับน่ารักน่าใช้ นะครับความหนาก็ ประมาณสี่มิลนะครับ สี่มิล หนา เป็นพระที่หนาองค์นี้ชำรุดนิดหน่อยนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างก็มี มีชำรุดนะครับ ชำรุดอาจจะรุดในกุหรือว่า นอกกุต้องลองดู แต่ชำรุดมานานแล้วนะครับมองไม่ออก นะครับ ชำรุดมานานแล้ว แล้วก็มีการล้างทำให้สันนิษฐานไม่ถูกเหมือนกันนะครับคราบกูก็ไปหมดแล้วโดยเฉพาะด้านหลังนะครับมีการขัด ขัดจนขาวเลยนะครับถ้าขอบนี่ยังเห็น เห็นเป็นลักษณะของ คราบลาลักอยู่บ้างนะครับ คราบน้ำตาลเข้มพวกนี้นะครับ แต่ว่าด้านหลังนี่ขัดจนขาวเลย นะครับแล้วก็เม็ดแร่ลอยนะครับแล้วบ้างก็หลุด อันนี้อันนี้ลอยอยู่นะครับบ้างก็หลุด นะครับ อันนี้จุดแดงๆพวกนั้นก็คือว่านดอกมะขามนะครับคน โบราณเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ ว่านดอกมะขามซึ่งเป็น เป็นคุณลักษณะของ จุดสังเกตของ พระเนื้อดินกำแพงเพชรเลยนะครับสำหรับว่านดอกมะขาม สีน้ำตาลพวกนี้ก็เรียกลาลัก นะครับน้ำตาลเข้มๆขึ้นมาหน่อย นะครับ อันนี้ เท้าโด่ โอเค พระกำแพงหน้าอิฐ ทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชรขอบคุณครับ